น้องครับ น้องครับ
ครับ
พี่ถามนิดนึงครับ น้องรู้จักทวิศึกษาไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อ ชีวิตนี้น้องเคยรู้อะไรบ้างไหม
บ่ฮู้หยังจักอย่าง มันเป็นจั่งใดจารย์
สวัสดีครับท่านผู้ชม ในรูปแบบการศึกษาของประเทศไทยในปัจจุบันมีหลายรูปแบบ แต่ในจังหวัดร้อยเอ็ดยังมีการศึกษาอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าทวิศึกษา หลายท่านคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร และคำว่าร้อยเอ็ดโมเดลคืออะไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยครับ
น้องครับ น้องเป็นเด็กในโครงการทวิศึกษาใช่ไหมครับ แล้วน้องคิดยังไงถึงเลือกเรียนสายนี้ครับ
อยากเรียนสายสามัญคู่กับสายอาชีพ
ได้สองวุฒิวุฒิปวชและวุฒิสามัญแล้วก็ได้หางานทำดีกว่าครับ
รู้จักทวิศึกษาไหมครับ
อ๋อพอรู้อยู่เป็นการ เรียนสายสามัญควบคู่ไปเรียนสายอาชีพ
เขาจะได้ประสบการณ์ตรงจากด้านการเรียนที่เป็นวิชาชีพของกรมอาชีวะ แล้วก็ได้ทั้งประสบการณ์ที่เป็นความรู้ทางด้านสายสามัญ นักเรียนที่จบสายนี้ออกมาโดยตรงก็จะมีทั้งความรู้เกี่ยวกับสายสามัญ ได้ประสบการณ์ที่เป็นสายอาชีพ
คือร้อยเอ็ดทำเป็นโครงการชุดแรกที่เป็นแม่แบบให้สวททั่วประเทศ เพราะนั้นก็เลยเป็นร้อยเอ็ดโมเดลก็เลยเกิดขึ้นมา
เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับนักเรียนมีอยู่จำนวน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้เลือกเรียนห้องเรียนเต็มหรือห้องเรียน แล้วก็เป็นการสร้างโอกาส ทางเลือกสายอาชีพให้กับนักเรียนในอนาคต
ท่านผู้ชมคงทราบและเข้าใจดีแล้วใช่ไหมครับว่าการศึกษาแบบทวิศึกษาเป็นการเรียนแบบควบคู่ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนที่อยากเรียนทั้งสายสามัญและสายอาชีพได้มีโอกาสเรียนตามที่ตัวเองชอบและถนัด อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณกล้าคิดชีวิตคุณก็เปลี่ยนสวัสดีครับ